ไฮดี้พลาดตรงไหนคะ ฝ้ายก็ไม่เห็นว่าไฮดี้พลาดนะเอาจริงๆ ก็ถึงบอกไงว่าอยู่ที่มุมมองจะชอบสวยแบบไหน ไฮดี้ก็ไม่ได้พลาดนะในความรู้สึกฝ้าย ทำดีมากๆด้วยซ้ำ อิงฟ้าก็ทำดีมากๆทุกคนมันเต็มที่หมดอะทุกคน อยู่ที่ว่าจะเลือกแบบไหน ชอบแบบนี้ค่ะ แต่เสียใจแทนสุรักษ์มากเลยไม่เข้า top 20เลยลูกแดด ลูกแดดดี ลูกดีไม่เข้าเลยอ่ะ ดีก็แอบหวังว่า รักจะเข้าสัก20คนก็ได้